สวัสดีครับ ฮัลโหลไม่มีใครเข้ามาเลยเหรอ บุญมาฝากนะครับเข้ามาดูกันเร็วๆ คนเยอะมากเลยวันนี้ อันนี้กำลัง ต่อแถวนะครับไหว้ขอพรเทพทันใจนะครับ จะเอาบุญมาฝากกันนะครับ ร้อนมากเลยที่นี่ สวัสดีครับ พี่บอกอันนี้วัดอะไรอ่ะ
โพตะทาว วัดโพตะทาว
โปตะเทา
เจดีเจดีโพตะทาว
เจดีโปตะเทา เทพทันใจนะครับ ได้หลับไปบ้างแล้วครับตื่นแล้ว หิวข้าวมากเลยเพราะว่าข้าวที่นี่อร่อยครับ อันนี้เข้าแถวรอขอพรเทพทันใจนะครับ พูดอะไร <laughs> พูดอะไรนะ อันนี้พี่ผ่องนะครับคน พาเที่ยววันนี้ <laughs> น่ารักมาก เอาจริงเหรอพี่ฝนพม่าเนี่ยนะ เสียดายไม่ได้เอาขวานมา ไม่งั้นจะลำสักสามรอบพม่าลำขวาน <laughs> กลัวเอาขึ้นเครื่องไม่ได้เดี๋ยวพวกคิดว่าเป็นอาวุธสงครามไง
แต่เต่ามันไม่น่าจะคอยาวขนาดนั้น เพราะว่าสภาพนะมันดูกระดองแบบกระดองมันแววแววปะเออ เต่ามันน่าจะแบบกระดองมันน่าจะแบบชัดๆกว่า
เขาพูดอะไรกันอ่ะ <laughs> เขาพูดภาษาอะไรกันอ่ะ โอ้ย ภาษาพม่าเหรอเปรียงเมียงปังประ วันนี้อากาศ สี่สิบสอง องศา สุดยอด เปรียงเมียงประตู
สวยคนเดียวไง
สมตินปล่อยเลย ค่อยๆกระดึบกระดึบเข้าไป มิงกะลาบา มีแต่วุ้นมะพร้าวอะครับ <laughs> แต่กินไปหมดแล้วด้วย ฮะ ยังไม่ได้มาครับ
ตื่นขึ้นมาถ่ายทวิตถ่ายทวิตก่อนนะแต่ว่าไม่ได้ดูเวลานะ เดี๋ยวไปความกันดู
สวัสดีครับ ร้อนมากเลยที่พม่า แต่ว่า เย็นใจเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใจไม่ร้อนครับ เพราะว่าเรามาทำบุญนะครับ ที่นี่ดีมากเลยต้องถอดรองเท้าเข้ามา ติดสติ๊กเกอร์ด้วย
เอาเหรอ ปิดไฟด้วยนะ ปิดไฟด้วยนะ ปิดไฟตอนไหนวะ
แบตจะหมดแล้ว
ไม่รู้แล้วตอนนั้นครอบไปเรียบร้อยแล้ว
ได้ครับ แกงฮังเล แกงโฮะ
แกงเหมือนอย่างเช่นมัสมั่นนะคะ
อ๋อ ต้องจัด มาถึงนี่แล้ว
ใช่เดี๋ยวไปชิมดูน้ำพริกกะปิ น้ำพริกปลาร้าพม่า
Something for you เน็ตเริ่มสะดุดแล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวแบตจะหมดแล้วยังไงไว้เดี๋ยวแบงค์แพร่ภาพสดนะครับ ไว้แบงค์ไลฟ์ใหม่ ตอนนี้เดี๋ยว แบตจะหมดแล้วครับ กินข้าวไว้ได้นะครับ